ไป อ่าครับเดินเข้ามาโดนซ้าย แม่ยิงลนลานนี่อาวุธมันจะแม่จั่วล้มนะครับ โอ้ยบีบหัวใจครับซ้ายหน้าก้องไกลอ้าวครับฮิวโก้เดินเร็วแล้วครับบีบพื้นที่พยายามจะงัดไว้ เพียงพล้ำนี่ครับ แม่วันนี้จังหวะฮิวโก้ยังไงครับเจอก้องไกลเข้าไปโอ้
สายนำเข้าไปโอ้โห ต้องระวังให้ดีนะครับทางด้านของก้องไกล หมัดนี่
มัดลูกหมัดนี่นะครับชาวต่างชาตินี่ครับหลากหลายครับเอาเขางัดศอกเข้าไปตั้งศอกฟันอีกทีโอ้ยโดนครับฮิวโก้หน้าสั่นไปเลยครับ
แม่มีจิ้มลำตัวนะครับฮิวโก้โอ้
โอ้
ย
ยลูกทีเด็ดเลยครับ
กลางวงในกันเลย ใช้หมัดแก้นะครับโอ้โห
ต้องระวังต้องระวังครับนี่ครับ รู้ว่ารับเยอะครับก้องไกลก็ต้องสวนบ้างนะครับ ทำดีมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ฮิวโก้มาแล้วครับ เปิดหน้าท้าดวลแล้วครับคุณมารุต
เข้ามาโอ้โห แม่โถมทั้งตัวเลยครับสองลูกนี้
อ่านี่ครับมันสมองก็ต้องมีครับมวยไทยอยากกำลังอย่างเดียวครับ
แม่เจอหมัดเหมือนกันครับก้องไกลครับ
อ่าลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเก่งด้วยตั้งตั้งไว้ตั้งไว้ ไม่ถนัดครับฮิวโก้ เจอก้องไกลนี่อึดอัดอึดอัดพอสมควรนะ
กะจะใช้หมัดซื้อเลยครับ
อืมนี่ครับมาวิ่งเข้าไปก็เจอแข้งขวานะครับขวาเกี่ยวล้มลงไป อ่าครับเดินเข้ามาโดนซ้าย อ่ายิงลนลานนี่อาวุธมันจะแม่จั่วล้มนะครับ โอ้ยบีบหัวใจครับซ้ายหน้าก้องไกลอ้าวครับฮิวโก้เดินเร็วแล้วครับบีบพื้นที่พยายามจะงัดไว้ เพียงพล้ำนี่ครับ วันนี้จังหวะฮิวโก้ยังไงครับเจอก้องไกลเข้าไปโอ้ ต่อยกันค่อนข้างจะละเอียดนะครับคู่นี้ ก้องไกลฉลาดครับเดินอยู่ใกล้ๆครับรู้ว่าฮิวโก้เตะก้านคอเก่งครับ ไม่ยืนระยะช่องไฟของแข้งของฮิวโก้ครับ นี่ก็พยายามหักศอกซ้ายนะครับ แม่ต้องชมด้านล่างครับกงจักรรู้ครับ เคยปะทะกับฮิวโก้มาแล้วนะครับคุณมารุตครับ ก็รู้เกมแล้วครับวันนี้มามาเพื่อแก้นี่ครับลูกนี้ครับสวยงามครับตบซ้ายแล้วหักศอกซ้ายเลยครับตบนะครับลูกครับแล้วก็ฟันเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับรูปภาพช้าครับ พยายามต่อยหมัดนะครับทางด้านของฮิวโก้ ต่อยลำตัวครับลูกนี้ ล็อกเอาไว้ครับ มัดเอาไว้ก่อนครับทางด้านของ ก้องไกล แล้ววางแข้งครับวงนอก
ดูครับแม่ไล่ต่อยเลยนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้ โดนนะครับแต่ว่า เรียกว่ารีบกอดเป็นตุ๊กแกเลยครับทางด้านของก้องไกลครับ วางแข้งขวาเข้าครับโอ้โหลูกนี้ครับเตะตัดลื่นล้มลงไป แข้งซ้ายเข้านะครับลูกนี้
ซ้ายครับ จะต่อยหมัดครับ
Together for the winner from the blue corner, Brazil, Victor Hugo.
Muay Thai Super Champ.